สวัสดีครับ มาพบกับ Teacher สกะนะครับ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ของเกรด 11 กันนะครับ topic ในวันนี้นะครับ Teacher จะมาสอนเรื่องอารยธรรมของโลกในยุคโบราณนะครับ อารยธรรมของโลกในยุคโบราณนะครับ จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ แน่นอนวันนี้ Teacher จะให้ดูรูปภาพกันก่อนนะครับ รูปภาพแต่ละรูปภาพนะครับ จะบ่งบอกอารยธรรมในแต่อารยธรรมที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ แน่นอนนะครับ ภาพแรกนะครับเป็นมหากาพย์นะครับของกิลกาเมสนั่นเองนะครับ ของอารยธรรมเมโสโปเตเมียนะครับ รูปภาพที่2นะครับเป็นหน้ากากฟาโรห์ของอารยธรรมชาวอียิปต์นะครับ รูปภาพที่3นะครับจะเป็นรูปปั้นของอเล็กซานเดอร์มหาราชของชาวกรีกนะครับ หรืออารยธรรมของกรีกนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นตุ๊กตาทหารของชาวจีน อารยธรรมจีนนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือรูปหนุมานของประเทศอินเดีย หรืออารยธรรมอินเดียนั่นเองนะครับ ส่วนรูปสุดท้ายจูเลียนซีซ่าของโรมันในอารยธรรมโรมันนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเป็นหลักฐานที่บ่งบอกนะครับ ลักษณะของอารยธรรมแต่ละอารยธรรมนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ประวัติศาสตร์ที่เราจะเรียนกันคืออารยธรรมถูกต้องไหมครับ ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะครับ สะท้อนให้เห็นถึงความเจริญ และความก้าวหน้าของอารยธรรมที่มนุษย์ในแต่ละดินแดนได้พัฒนาขึ้นมานะครับ ความเจริญที่มนุษย์สรรสร้างขึ้นมานะครับ มีความหลากหลายทั้งคล้ายคลึงกันและแตกต่างกัน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอารยธรรม และเปลี่ยนแปลงในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักนะครับอารยธรรมต่างๆนะครับ เรามาดูความหมายของอารยธรรมกันก่อนนะครับ ความหมายของอารยธรรมนะครับก็คือสังคมที่มีความเจริญก้าวหน้าแบบสังคมเมืองนะครับ เป็นความเจริญรุ่งเรืองระหว่างสมาชิกในสังคม มีโครงสร้างของสังคมที่เป็นระบบ และมีสมาชิกที่มีความสามารถในการประดิษฐ์คิดค้น ตลอดจนสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับสังคมอยู่เสมอ ยกตัวอย่างภาพด้านล่างนะครับ เป็นภาพเกวียน แต่ก่อนเป็นพาหนะสำหรับขนส่งในอดีตถูกต้องไหมครับ ซึ่งปัจจุบันมนุษย์นะครับมีการประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมา และได้วิวัฒนาการมาเป็นรถไฟและรถยนต์นั่นเองนะครับ นี่ก็คือเป็นความหมายของอารยธรรมนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดอารยธรรมนะครับ จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือ 1. สภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ 2. นะครับ ความก้าวหน้าในการคิดค้นเทคโนโลยี และก็ 3 นะครับ ความคิดในการจัดระบบสังคมหรือระเบียบสังคมนั่นเองนะครับ เรามาดูนะครับ สภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์นะครับ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญได้แก่นะครับ ลักษณะที่ตั้ง สภาพภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ส่งผลการสร้างสรรค์อารยธรรมของมนุษย์ในดินแดนต่างๆนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่ 2 ก็คือความก้าวหน้าในการคิดค้นเทคโนโลยีนะครับ การคิดค้นระบบชลประทาน การสร้างอ่างเก็บน้ำ เครื่องทุ่นแรง และเครื่องมือต่างๆนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือความคิดในการจัดระเบียบสังคม การอยู่ร่วมกันในสังคมขนาดใหญ่จำเป็นจะต้องมีกฎเกณฑ์ ระเบียบต่างๆ เพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบนะครับ นี่ก็คือเป็นปัจจัยนะครับที่ส่งผลก่อให้เกิดอารยธรรมขึ้นมานั่นเองนะครับ การกำเนิดอารยธรรมของโลกนะครับ การกำเนิดอารยธรรมของโลกนะครับ ก็จะเกิดจากอารยธรรมโลกนะครับจากการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ในสมัยโบราณ ได้พัฒนาความเจริญก้าวหน้านะครับ สู่ด้านต่างๆ เช่น กฎหมายนะครับ ระบบการเมืองการปกครอง เทคโนโลยี ซึ่งได้กลายมาเป็นรากฐาน มีการสืบทอดและ พัฒนาเป็นอารยธรรมของมนุษยชาติในสมัยต่อมานั่นเองนะครับ นี่ก็คือแหล่งกำเนิดของอารยธรรมโบราณของโลกนะครับ แหล่งอารยธรรมของโลกที่เราจะเรียนกันนะครับในม.5 นะครับ แน่นอนเราจะเรียนนะครับอารยธรรมของเมโสโปเตเมีย อารยธรรมอียิปต์นะครับ อารยธรรมอินเดีย อารยธรรมจีน อารยธรรมกรีก และก็อารยธรรมโรมันนั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้ teacher จะมาขอยกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งอารยธรรมก่อนนะครับ เพื่อนักเรียนทำความเข้าใจกันนะครับ นั่นก็คืออารยธรรมเมโสโปเตเมียนั่นเองนะครับ อารยธรรมเมโสโปเตเมียนะครับ เป็นอารยธรรมนะครับ เป็นชื่อเรียกดินแดนนะครับ อยู่ระหว่างแม่น้ำสองสายในตะวันออกกลาง นั่นก็คือแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสนั่นเองนะครับ กลุ่มชนที่มีความสร้างสรรค์นะครับ หรือสร้างสรรค์อารยธรรมเมโสโปเตเมียนะครับ ได้แก่พวกซูเมเรียนะครับ บาบิโลเนีย และก็แอสซีเรียนะครับ คลาเดียนนะครับ ฮิตไทนะครับ ฟินิเชียน เปอร์เซียน และก็นะครับฮิบรูนะและนี่ก็คือนะครับรูปปั้นหินสลักนะครับ รูปนักบวชของชาวซูเมเรียนนั่นเองนะครับ ในยุคแรกเริ่มนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ อารยธรรมเมโสโปเตเมียเกิดขึ้น โดยมีปัจจัยที่ส่งเสริมนั่นก็คือนะครับ อันดับแรกเลยก็คือสภาพภูมิอากาศนั่นเองนะครับ ลักษณะที่ตั้งของดินแดนเมโสโปเตเมียนะครับ มีภูมิอากาศที่ร้อนแห้งแล้ง อย่างไรก็ตามนะครับ บริเวณนี้ก็มีเขตอุดมสมบูรณ์นะครับ ที่เรียกว่าดินแดนรูปดวงจันทร์เสี้ยวอันอุดมสมบูรณ์นะครับ ที่ตั้งของดินแดนเมโสโปเตเมียสามารถติดต่อกับดินแดนอื่นได้สะดวกทั้งด้านการทะเลนะครับ ด้านทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ อ่าวเปอร์เซียนะครับ จึงมีการติดต่อค้าขายและแลกเปลี่ยนนะครับทำให้เกิดการผสมผสานและสืบทอดของอารยธรรมได้นะครับ นี่ก็คือด้านล่างเป็นรูปแผนที่นะครับของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย จะเป็นรูปดวงจันทร์เสี้ยวอันอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับภูมิปัญญานะครับภูมิปัญญานะครับของชาวเมโสโปเตเมียนะครับก็จะเกิดจากภูมิปัญญาของกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ การคิดค้นนะครับและพัฒนาความเจริญก้าวหน้านะครับความจำเป็นที่ต้องเอาชนะธรรมชาติเพื่อความอยู่รอดนั่นเองการจัดระเบียบสังคมและต้องการขยายอำนาจเรามาพูดถึงการเอาชนะธรรมชาติกันดีกว่านะครับการเอาชนะธรรมชาติของดินแดนเมโสโปเตเมียนะครับบริเวณที่อยู่ใกล้แม่น้ำเนี่ยมักจะมีน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีส่วนบริเวณที่อยู่ห่างจากฝั่งแม่น้ำก็มักจะแห้งแล้งชาวเมโสโปเตเมียจึงคิดค้นนะครับระบบชลประทานประกอบด้วยนะครับการนะครับทำนบป้องกันนะครับน้ำท่วม คลองส่งน้ำและอ่างเก็บน้ำนี่ก็คือการเอาชนะของธรรมชาติจากน้ำนั่นเองของชาวเมโสโปเตเมียนะครับ ต่อไปการจัดระเบียบสังคมของชาวเมโสโปเตเมียนะครับนักเรียน ดินแดนเมโสโปเตเมียได้จัดระเบียบสังคมและกฎเกณฑ์ของสังคมได้แก่การแบ่งชนชั้นในสังคมเพื่อกำหนดหน้าที่และสถานะ การออกกฎหมายนะครับเพื่อเป็นเครื่องมือในการปกครองเช่นนะครับการประมวลกฎหมายของพระเจ้าฮัมมูรามีนะครับได้รับยกย่องว่าเป็นกฎหมายแม่บทของโลกตะวันตกนั่นเองต่อไปการขยายอำนาจนะครับก็คือความยิ่งใหญ่ของดินแดนเมโสโปเตเมียส่วนหนึ่งเกิดจากการขยายอำนาจนะครับรุกรานและครอบครองดินแดนอื่นเพราะมีเทคโนโลยีทางทหารที่ก้าวหน้าโดยนะครับประดิษฐ์อาวุธสงครามและเครื่องมือต่างๆรวมทั้งนะครับ ยุทธวิธีในการทำสงครามทำให้ ชาวเมโสโปเตเมียขยายอำนาจได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ก็คือนะครับที่บอกว่าเป็นรูปสลักนะครับสุริยเทพนั่นเองนะครับรูปสลักสุริยเทพนะครับหรือฮามาสเป็นเทพเจ้าแห่งความยุติธรรมกำลังมอบกฎหมายแก่นะครับพระเจ้าฮัมมูรามีนะครับแห่งบาบิโลเนียผู้บัญญัตินะครับกฎหมายตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับทำให้นะครับมียุทธวิธีในการรบมากขึ้นของชาวเมโสโปเตเมีย การหล่อหลอมอารยธรรมของชนชาติต่างๆในเมโสโปเตเมียนะครับอารยธรรมในเมโสโปเตเมียไม่เกิดขึ้นโดยชนชาติใดชนชาติหนึ่งแต่จะเกิดขึ้นโดยการหล่อหลอมรวมเป็นอารยธรรมของเมโสโปเตเมียซึ่งจะประกอบไปด้วยดังนี้นะครับมีชนชั้นของซูเมเรียนนะครับอมอไรต์ฮิตไทต์ แอสซีเรีย นะครับ แคลเดียนนะครับ เปอร์เซีย นะครับ ฟินิเชียน และฮิบรูนั่นเองนะครับ นี่ก็คือชนชั้นของอารยธรรมเมโสโปเตเมียที่หล่อหลอมขึ้นมานะครับ ภาพต่อไปนะครับก็จะเป็นแผนที่แสดงอาณาเขตของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ซึ่งเห็นได้ว่ามีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เพราะว่าอยู่ติดกับแม่น้ำเมดิเตอร์เรเนียนนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเกรด 11 นะครับ teacher ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ อย่าลืมไปทบทวนเนื้อหา และก็ทำแบบฝึกหัดที่ teacher ให้มาด้วยนะครับ แล้วเจอต่อไปกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ